สบายดี สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้กะสาวม่อมน้อยกะได้ออกมานาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาดำไฮ่ดำนา เขาอ้ายกะดำนาได้หลายมื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวม่อมหากะจะออกมามื้อนี้เนาะ มื้อวานนี้กะไปโฮงงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไม่ได้เอ็ดคลิปเนาะ สาวม่อมน้อยกะหากะลุกแต่ไข้ แล้วก็ไปโฮงงานวานนี้ มื้อนี้ก็ออกมาดำไฮ่ดำนาซอยเขาอ้ายเขาเอ้ยเนาะ นี่เพิ่นก็ดำทางหลัง มื้อนี้กะบรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ พอดีเลย ดำไฮ่ดำนาลกกา แถวนี้กะคนกะดำนาหลายแล้ว นี่เนาะ อย่าเหอะเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกเมื่อคืนนี่กะ เดี๋ยวสาวม่อมเยอดำนาเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ จักหน่อยสิว่า สาวม่อมดำนามีเป็นมีได้เด้เนาะ เดี๋ยวเยอเหอะเบิ่ง เดี๋ยวจะตั้งกล้องเว้นเนาะ นี่เพิ่นก็ดำนา เขาอ้ายเนาะ ดำ พี่นาง นี่เพิ่นก็ดำได้หลายเติบแล้วเนาะ เฮาดำได้ทิตย์หนึ่งเลยบ่ ทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ เพิ่นก็ดำไปมื้อละไฮ่สองไฮ่ มันแดดแน่ช่วงหลังนี่ หากะครึ้มฟ้าครึ้มฝนกะมื้อนี้แหละ มื้ออื่นนี่ครบฮอบทิตย์เลยเนาะ มีเว้าหลาย สาวม่อมกะจะดำนาให้เบิ่งเลยเนาะ จะตั้งกล้องเว้น นี่บรรยากาศทุ่งนา กบเขียดฮ้อง มาเด้อ มาดำนาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดใจดีก็มาดำนาซอยแหน่เด้อ ดำนาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็เป็นใจ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เดี๋ยวสิมาดำนาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละเนาะ มื้อพักมื้อผ่อนกะออกมาดำไฮ่ดำนา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชาวไฮ่ชาวนาเนาะ เฮ็ดนากินข้าว มีได้ผู้จับกล้องเฮ้อเนาะ ตั้งกล้องเว้น นี่แหละเนาะ วิธีดำไฮ่ดำนา กาแก่มัดก้า ไม่ได้อุ้มมัดก้าเนาะ ไม่เคยอุ้มมัดก้าจักเทื่อ ขวาเอา ยับกล้องมาแล้วมันไกลโพดทีนี้ นี่ ต้องถอบให้มันเถงก่อนเนาะ นี่ เฮาจึงดำสบาย นี่ ใจออกบัดนี้ ดำ มือเบื้องหนึ่งก็ใจออก มือเบื้องหนึ่งก็เอาก้าดำลง วิธีดำนา ไถต่อมา ดำหมดแล้วก็ไถ ดำหมดแล้วก็ไถ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดำหมดมื้อนะมื้อนี้นะ เพลแล้วก็ขึ้นกินข้าว เอ็ดอยู่เอ็ดกินอีกลีนี่ มื้อนี้อากาศมันก็บดแน่ มันก็ไม่ได้แดดเนาะ สองสามมื้อกี้นี่ โอ้ย พี่นางว่าแดดอหลีอลอ โหไหม้โหจี้เพิ่นว่า มื้อนี้แหละมันบดแน่เลย ฝนตกเด้ พายุเข้า เพิ่นข่าว มื้อนี้ไคแน่ มันเย็นแน่ ถ้ามันแดดนี่ โอ้ย พอแฮงส่ำนี่เนาะ ยืนแล้ว มันเพดเลย อยู่เพดเลยนี่แดดแฮงเด้ มันฝนตกนะ แล้วแล้ว ไฮ่นี่กะ ขาดบ่นั่นเนาะ เพิ่นขาดหนาบ่ ไถนา โอ้ น้ำกะหลาย พอได้ดำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอมันแดดหลายมื้อแล้วมันจะตก มันแดดหลายมื้อแล้วน้ำแห้ง คนหักตกคืนนี่ ได้น้ำดำอีก แล้วแล้วอันนี้กะ จำหน้า ปิดหน้าปิดหลัง โง่ซ้ายโง่ขวา <laughs> คักนะ ปิดหน้าปิดหลัง โง่ซ้ายโง่ขวา นี่ แล้วแล้ว นี่ จบลงไฮ่นี่ จบลงบาดนี้ จบลงแล้วไฮ่นี่
มากะหั่น
ขึ้นบ่บาดนี้ อยู่เฮ็ดกินเนาะ กินก็ยังได้เฮ็ด
แลงอีก ยังต่อ
แลงต่ออีก ดำไฮ่ดำนา เข้านา มันยังไม่ทันได้งามเนาะ เพราะว่าหากะดำเนาะ กะนาสาวม่อมก็ยังหลายอยู่ ยังไม่แล้วง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ยังไม่ทันได้ดำ ยังมีเคิ่งซ้ำ ขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพลแล้ว ขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่ง เฮ็ดกิน กินข้าว หิวข้าวเลย ตอนนี้ก็เพจแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวม่อมน้อยก็จะได้หึ้นแล้วเนาะ หึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทง ก็สาวม่อมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เป็นแนวใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อสาวม่อมแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย